วันนี้ครับผมจะมาเล่น PUBG นะครับ ผมจะมาลงแรง PUBG กันนะครับ แรงผมก็อยู่โกวีนะครับ ใกล้จะขึ้น ระดับต่อไปแล้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลย จะเล่นแบบ4คนนะครับ เป็นทีม4คน ผมไม่ได้เติมทุกเกมนะครับที่ผม ลง ในคลิปก็ไม่ได้เติมสักเกมเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นกัน มาดูกันนะครับว่า ผมจะชนะหรือเปล่านะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่า ผมชนะนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมก็จะรอเวลาก่อนนะครับ ก็จะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะครับ ในแบบของผมครับ ผมก็ไม่ได้เล่น PUBG นานครับ ทุกเกมครับที่ผมจะมา คลิปก่อนหน้านี้ก็คือ RV ครับ ผมก็เล่นไปอันที่2ก็คลิปนี้แหละครับ ถ้าสมมุติ ทุกคนอยากรู้นะครับ ว่าเป็นคลิปอะไรคลิปต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะลงที่ เอาเป็น ปกติผมชอบลงแบบพวกโพชินกพวกแบบโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับ งั้นวันนี้ผมจะลง แถวๆโพชินกก็โรงเรียนนะครับ แถวๆนี้ครับ ผมชอบลงแถวๆนี้อยู่แล้ว จะลงแถวๆนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลงแบบ เมืองใกล้ๆโรงเรียนอะไรแบบนี้ครับ ตรงนี้แล้วกัน ผมจะลงตรงนี้ครับเมืองนี้ ผมว่าทุกเกมมันก็สนุกครับ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบว่าเขาจะชอบเกมไหนมากกว่า แต่ผมก็เล่นได้ทุกเกมครับ โอ้โห คนลงเยอะนะครับ เยอะ โอ้โห เยอะมาก ไม่ เขายิงกันแล้วครับ ผมไม่มีปืนอะไรแล้วผมไม่ได้เล่นนานเนี่ย แตกไหมนี่ เขาเริ่มยิงกันแล้วผมอ๋อ ตอนที่ผมเล่นเมื่อก่อนนะเมืองนี้ผมว่าเมืองเนี้ย ยังไม่มี สวยละ ผมหวังว่าผมจะไม่ตาย ผมจะพยายามสู้เต็มที่นะ เดี๋ยวผมหาแบบพวกของต่างๆอะไรก่อนนะครับ มีคนอยู่ใกล้ด้วยนะครับเนี่ย เจอแล้วคนนั้นนะ แต่ว่าผมไม่กล้าสู้ไม่อยากสู้ได้ ผมจะอยู่ในเมืองนี้แหละครับ ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก ไปบ้านนั้นดีกว่า ถ้าจะมีของ เพราะว่าคนเขาไม่ค่อยมาแถวนี้กันครับ เขาไปลงตรงที่มันมีบ้านเยอะผมก็เลยชิลอยู่ หมวก3ได้ตั้งแต่เริ่มเกม ได้ปลอกเก็บเสียงด้วย ได้แม็ก แมกกาซีน ผมไม่ได้เล่นนั้นก็ผมก็รู้ ว่าเล่นยังไงหรอกครับ เพราะว่าผมก็ Free Fire กับ PUBG มันก็คล้ายๆกัน แค่ มันไม่เหมือนกันเฉยๆ แล้วก็ PUBG มีคน100ส่วน Free Fire มี50คนนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมก็กลัวๆอยู่ มันมี2อย่างครับที่ผมเล่นบ่อยสกากับเนี่ยครับ ปืนมาเกิน ผมลืมแล้วว่าผมใช้อะไรบ่อยสุดที่ผมชอบผมมีอันนึงอะที่ผมชอบอยู่ ผมไม่รู้ ว่าอะไรมันน่าใช้มากกว่า Oh my gosh คุยมีคนล่วงนั่นน่ะ ซ้ำได้ไหม ไกลเกินนะสโคปผมไม่ไหวอะ เฮ้ยได้อยู่ เก็บเสียงด้วย ตายตาย ตายแล้วฮะ โอ้ยโดนนะมีคนเห็นนะไม่ไหวเนี่ยเจ็บนะดี มีคนเห็นผมแล้วแต่ผมไม่รู้ว่าใครอะดิ สวยละ โดน กินน้ำด้วยอันนี้จะช่วยเพิ่ม เลือดนะครับในส่วนที่พันยา เราควรที่จะบูนะครับ เอาจริงๆ คือไม่งั้นผมไม่เจริญพรแน่นอน ไกลขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอยู่ไหน อาจจะ jump scare เจอกัน jump scare กัน ก็มีโอกาสนะครับ เขาอาจจะดักผมอยู่ก็ได้ ไม่รู้ ผมไม่มีโอ้โห ชัดเจนเลย งี้ก็ชัดเลยเงี้ย ชัดมากเลยเนี่ย ไม่ไหวเลย อยู่บ้านนู้นเลย ตอดไปก่อน ถ้าเขาโผล่มาผม ร่วงนะ ไม่ไหวกับผมนะตัวนั้น ไม่รู้นะว่าเพื่อนเขาอยู่หรือเปล่า บูไปก่อนเพราะผมมีลูกซอง ชาร์จได้อยู่ โอ้ยเก็บหมดเลยเนี่ยคนนี้ ตึงอยู่ ดูจากทรง มีคนขึ้นมา ผมว่าไม่น่าใช่คนนั้นน่าจะเป็นคนนี้ เขาใกล้สุดแล้ว แต่ผมต้องระแวงนะ ตายแล้วเรียบร้อย ตึ๊บ ระเบิดควันผมมีหรือยัง ยังไม่มี เอ้ยนี่อยู่ฝั่งนี้ลืม มีอันนึงเก็บไปอีกดีกว่า เพราะเวลาเผื่อผมจะบู๊ ผมต้องรีบวิ่งบู๊อะไรแบบนี้ครับ ต้องใช้ระเบิดควัน มันจำเป็นด้วย มันก็แล้วแต่จังหวะครับ เมืองนี้อาจจะมีคนน้อยหรือไม่มีคน เพราะว่าเขาเก็บกันไปแล้วเมื่อกี้ ศพย่างเยอะ ผมจะไปใช้บัตร supply นะ ผมว่าน่าอยู่บ้านนี้นะ ตามในแมป โอ้ยเหลือ56คนแล้วเร็วมาก เปิดประตูแล้ว ของดีๆเยอะ ผมบอกเลยในเนี้ย แต่มันมีแค่สไนอะเด็ ไม่เอาดีกว่า ผมเล่นปืนกลดีกว่า เว้ย พอผม โดนเล่นแล้ว ร้อนจัดๆเลย พอดีไม่ไหวนะน่ะ น่าอยู่บนเขานะตรงนั้นแต่ตอนนี้ หนี ไม่ไหว เจ็บแบบนี้ เข้าบ้านเลยดีกว่า มาไม่ โดนตุ๋ยไปตัวหนึ่ง มีคนแอบสอยผมอะ ไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน เขาเห็นตำแหน่งผมแต่ผมไม่เห็นตำแหน่งเขาแล้ว สกาผมก็สโคปหนึ่ง แล้วก็ยังใช้ดีกว่าไม่มีสโคปนะครับเนี่ย มันจึงคืออันตรายเจอแล้วอยู่ตรงนู้น เจอแล้วอะ ผมน่าจะควรที่จะ แต่ว่าผมไม่ถนัดลูกซอง ไม่เป็นไร เขารู้สึกตัวแต่เขาไม่ได้ยินเสียงหรอก เพราะปืนมันเป็นเก็บเสียง โอ้ยสโคปสอง สโคปก่อน ดีเลย จะได้บูได้ง่ายอุ้ยเจอชัดเลยอย่างเงี้ยเขาบอกชัดเลยอย่างเงี้ย หัวแตกอุ้ย โดนหัวเฉยเลยเอาดิ โดนหัวไปตึงๆงั้นอะ ไม่มีเก็บเสียงด้วยแต่ไม่เป็นไรผมมีอยู่แล้ว โอ้เมื่อกี้ลืมดูเลยว่าเขามีปืนแบบ กลหรือเปล่า sniper อีก ผม ว่าผมควรที่จะออกจากเมืองนี้ ผมไม่น่ามีคนแล้ว ผมว่าผมเก็บไป4แล้ว ถ้าสมมติทุกคนนะครับถ้าสมมติ อยากให้ผมลงที่เมืองไหนนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาครับมาทำPUBGครับแต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องดูก่อนนะครับเผื่อมีคลิปแบบเกมอื่นๆผมจะได้มาทำนะครับ ก็ มาบอกกันได้ว่าให้ผมลงเมืองไหนอะไรนะครับ หรือว่าเล่นเกมอะไรเดี๋ยวผมจะ มาพิจารณาดูก่อนแต่เมื่อกี้ผมเห็นปืนกล นี่ปืนนี้ผมก็ใช้อยู่ ปืนนี้ ใช้ อยู่แหละ จำได้ผมไม่ใช้อยู่ นี่ปืนนี้แหละ เงียบเลยครับพอไม่มีคนนี่คือเงียบเลยแต่ถ้าแรงตึงกว่านี้คือ มีโอกาสแพ้สูงกว่านี้เยอะ เพราะผมไม่ได้เล่นเก่งครับ เมื่อกี้ผมก็ฟุกนะ ยิงหัวได้ผมก็งงนะ โอ้โหเจอรถ แบบผมว่าผู้เล่นเก่าแก่หลายเกมครับอย่าง PUBG แบบนี้ Free Fire แบบนี้ RV แบบนี้แต่ว่า ก็ประมาณ3เกมเนี้ยผมก็เก่าแก่ ผมก็หาแบบ คนเล่นหรือไม่ก็ไปหาคน ไม่มีอะไรทำว่ามันผิดใช่ จังหวะนี้ผม เก็บว่า ไม่ไหวเลย ใส่ MJ TV GAMES ลงเลย ขออนุญาตเลย รับไม่ได้กับสิ่งที่คุณทำไว้ แล้วผมไปชนรถสีฟ้าได้ไง จริงคืออาวุธผมก็ไม่กล้าบุกหรอกไม่น่าบุกแต่ว่า มันก็จำเป็นจะต้องบุก เพราะเดี๋ยวท่านผู้ชมแบบน่าเบื่อ ผมเอาแต่แอบ มันไม่หนุกหรอกคนเล่นผมเอามาแอบอย่างเดียวมันก็ไม่หนุกหรอกถ้าแบบไม่มีเวลาอะไรเนี่ยผมก็แอบ นะไม่จำเป็น บุกก็ตายก็คือตายครับ มันยาก อยู่ที่ฝีมือด้วย อยู่ที่ดวงด้วยอะไร แต่แรงนี้ไม่ควรตายนะ ถ้าเป็นผมอะ เพราะยังแรงกากอยู่ แต่คนอื่นเขาบอกว่าอันนี้ยังแรงกากผมก็รู้เพราะมันคือแรงกากจริงๆ ไม่ได้อะไรมาก แรงกากคือแรงกากผมก็ยอมรับเพราะผมไม่ได้เล่นนานอยู่แล้ว อุ้ยเหมือนโดนตุ๋ยนะ เหมือนเขารู้นะ อุ้ยสองตัวสวยละ กดอย่างนั้น เหมือนรู้อะเอาจริง มันอยู่ข้างล่างนะ เสียวมากเลยอะ น่าอยู่ข้างล่างดูทรงละ ฟังจากเสียง เนี่ย สวยละ หวั่นได้ไงเรา หนึ่ง เป็นไปได้อย่างไร อายิงหนึ่งเลย เออ มันจะจบเร็วเกินเนี่ยครับ เจอเนี่ย ผมควรจะโยนระเบิดไหม เฮ้ยระเบิดขวดนี่ มันยิงอะไรของมัน ตายนะตายนะเอาตาย เรียบร้อยควัน ระเบิดไฟไม่น่าอยู่แล้ว มีสองตัวแน่นอนเมื่อกี้ผมเห็นชัดเลย แต่ผมไม่รู้ว่าอีกตัวนึงอยู่ไหนดิ มันได้ยินเสียงเท้า จัดของยาตึงสุดยอดเลย มันต้องอยู่แถวนี้แหละจริง มันคือสูตรครับ คือถ้าสมมติกลัวนะต้องควันอย่างนี้ ถ้าสมมติอยู่ใกล้ เหมือน หรือมีสองคน น่าจะมีสองคนนะ เจอชัดเลย ชัดเลย เจ็บนะดีเจ็บนะ โอ้ ร่วงหนึ่ง ไม่ไหวกับผมแล้วหนึ่ง โอ้ยผมก็เกือบไม่ไหวนะ พันยาด่วนเลย ดื่มน้ำด้วย ผมเกลือนะเนี่ยเอ้ยปล่อยควันอย่างนี้ชัดเลย โยนระเบิดไปตามสูตร ร่วง ไอ้ตุ้ม แฮ สูตรเวลกูด สูตรอะไรก็ไม่รู้ ถ้าไปผมจะตายก็ได้อยู่ข้างล่างชัดเลย นี้ชัดเลยหนีดิรออะไรอ่ะ หนีดิครับรออะไรอ่ะ รอให้เขามาฆ่าทำไม เผื่อโดนตัว เอาจริงก็เดี๋ยวดูอะไรแบบนี้ก็ โอเคบิดอย่างเงี้ยหนีอุ้ย เมื่อกี้เห็นรถนะ อุ้ยเจอโหคนอย่างเยอะฮัลโหล อะไรวะเนี่ย แตกอ่ะ เอาร่วงหมดแล้วนะอ่ะ อะไรอ่ะ งงนะ เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย อันนั้นตายวง โดนตุ๋ยด้วยตายวง อีกคนนึงอะไรไม่รู้ สองคนโดนเก็บเองแหละแต่จริง ก็งงนะเนี่ย เป็นไปได้อย่างไร เก็บหมดเลยนี่ งงตัวเอง ทำได้ยังไง เมื่อกี้ผมคือลนมากเลย ผมไม่รู้ทำอะไร ผมเลยยิงไปก่อน ไม่ยิงได้นะ ตอนนี้คือต้องรีบไปก่อน ผมก็จะพยายามพากย์ให้ท่านผู้ชมนะ ถึงแม้มันไม่มัน ผมก็เข้าใจว่า พากย์ไม่มัน ผมก็พยายามทำให้ทุกคนนะครับ ช่วย ท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเพื่อพัฒนา ที่ผมตั้งใจทำนะครับ จะไม่มีเสียงเอฟเฟกต์อะไรครับผมเป็นยูทูบเบอร์เริ่มต้นแท้ ถ้าสมมติผมได้เงินจาก YouTube นะครับผมจะเริ่ม ไป ซื้อคอร์สแล้วก็ มาตัดต่อให้ท่านผู้ชมดูนะ ก็จะขอให้ท่านผู้ชมทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ มาฟาร์มแล้ว แล้วก็อยู่ในวงด้วย โอ้ยผมเก็บไป9แล้ว ทั้งหมดมี100เก็บไป9มีรถสีส้มคันหนึ่ง แต่ดูจากการจอดไม่ได้อยู่ใกล้บ้านน่าจะเป็นที่เขาสปาไว้แล้ว ไม่น่ามีคนซื้อ โอ้ โห แต่ผมคิดว่า เขาน่าจะแบบตั้งใจเปิด น้ำมันนะครับ เขาอาจจะแรนดอมน้ำมัน เพราะตอนนั้นผมก็เคยเห็นไม่มีใครขับผมขึ้นมาคันแรกคนแรกเลย คือน้ำมันมันไม่ได้เต็มถัง แบบเหลือเกินครึ่งนะครับ แต่มันไม่ได้เต็มถัง ผมจะจอดให้มันเนียน แต่ดูน้ำมัน ผมก็เลยต้องเปลี่ยนคัน แต่ผมความจริงผมชอบสีฟ้ามากกว่า มันดีกว่า มันเท่ ผมเป็นคนชอบขับสีรถคันนี้มัน รู้สึกว่ามันดีกว่ายังไงก็ไม่รู้แต่ตอนนี้คือ ไปซื้อของก่อนตอนนี้กระสุนหมดแล้ว ตอนนี้ต้องจำเป็นที่จะกลับมาซื้อ นี่อันไหน อันนี้กระสุนไอ้นั่นเขาเรียกว่า มันไม่เต็ม
I need attachments.
กดผิด แม็กสักอย่าง แค่นี้พอ มาเอาแค่นี้ก่อน ตอนนี้ผมมี 92 แต่ กระสุนเกาะกลางก็อยู่ได้นะ จะช่วยไม่ แกนรั่วเลย ผมว่าผมเอ้ย รถเล็ก เอ้ย airdrop ผมก็ความจริงไม่กล้าไปหรอกนะ มันเสียวๆของเยอะ ความรู้สึกที่จะโดนยิง ผมจะเข้าไปในนี้ เข้าไปทำอะไร แสดงว่า ของนะครับน่าจะมีคนเก็บไปแล้ว ว่า ขอแค่เกาะก็ ไม่ต้องครับขอแค่เกาะก็พอครับกรุณาไปเลยครับ ไว้เอา กลางวงใกล้ๆฟ้า อีกสักคันหนึ่งพอ ส้มอีกคันหนึ่ง น้ำมันผมเยอะอยู่ไม่จำเป็นต้องแข่งขัน มันมีร้านค้าแบบรถอะครับผมก็ชอบนะ ผมก็ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น แต่ผมเสียวโดนยิงนั่นแหละ แล้วโดนเล่นแล้วนั่นเหมือนรู้อ่ะ เอาจริงเหมือนรู้ว่าผมมา ยิงดีเลย อะไรมันเด้งเลยอะ เจอนะข้างบนนะ เจ็บไหมนะเจ็บไหมเจ็บไหม ร่วงนะร่วงเฉย พันยาไม่ไหวเลย เจอดักยิงแบบนี้ไม่ไหวเลย ไม่ใช่มีคนมาแจมนะเนี่ย ผมซวยเลยนะ กินเนี่ยน้ำสักสอง คนอยู่ไกลๆไม่น่ายิงหรอก จริง ปืนผมเก็บเสียงไงแต่ปืนเขาไม่เก็บอุ๊ย มีสองคนชัดเลยงี้ เมื่อกี้ยิงดาวไปแล้วด้วย นี้ก็ชัดเลยดิ เอาโยนเข้าไปเลยระเบิดอะ ตูม เสร็จโจร มันอยู่ที่ว่าผมจะกล้าเข้าหรือเปล่า แล้วผมไม่กล้าเข้าไงเอาจริง ผมดักอยู่นี่แหละ เขาก็ออกมา นั่นไงเห็นไหม ผมพูดแบบนั้นเขาก็ออกมาจริง แต่มัน ผมก็ต้องเห็นเขาออกมา ผมดักรออยู่นะ ผมรอเก็บเลยอะ คือ ถ้าเขามาเปิดก่อนนะครับผมก็จะเก็บนะ ผมจะพยายามเก็บเต็มที่เลย มันแล้วแต่ครับ แต่ถ้าสู้ไม่ไหวจริงๆก็ต้องถอย ขอให้ไม่มีใครตุ๋ย แต่ว่าผมบุกอะมันมีสองคนไงผมเสียเปรียบ เขาจะออกมาไหมเนี่ย เขามีทีมไงผมไม่มีทีมคนเดียว ฝั่งนู้นน่าจะ มี ฝั่งนู้นจะมีตัวอยู่นะครับ ในวงผมเจอคนเข้าไปบ้านในหนึ่ง เข้าบ้านไปหนึ่งคน อุ้ยเจอข้างนอกอีกหนึ่งอ้าว ทีมเดียวกันไหมเนี่ย สวยแล้วไง หรือเอาในบ้านเลย ผมเลือกสู้ในบ้านครับ ผมไปเก็บในบ้านดีกว่า น้องปืนไม่เด้ง โอเคได้แล้ว แปลกๆนะช็อตเมื่อกี้เหมือน มีคน อย่างนี้แปลว่าเห็น เขาต้องขึ้นมา ถ้าตามหลักสูตรนะ ถ้าตามหลักสูตรเขาควรขึ้นมา ไม่ไหวอะ ผม ตุย แต่ไม่รู้นะครับว่าได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าได้ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวมันก็เก็บเยอะอยู่นะ จะหลุดนะครับแต่ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย